ครับผมโก้ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะโก้ค่ะ ชื่อโก้ค่ะ ก็วันนี้ได้มีโอกาสมาถ่ายรูปที่ฟินาเล่นะคะ คือตอนแรกก็หาข้อมูลเยอะเหมือนกันเนาะ แต่ที่นี่คือก็ขึ้นชื่อว่าแบบชุดสวย ไม่ว่าจะเป็นชุดไทยชุดแต่งงาน ใช่ไหมคะคุณหมอ
ครับ
สวยไหม
สวยมากชุดชุดที่นี่สวยมากครับ
สวยไหม <laughs>
แล้วก็ การดูแลการให้บริการค่อนข้างดีมากครับผมใส่ใจรายรายละเอียดลูกค้า แทบจะทุกขั้นตอนเนาะ
ทุกอย่างเลยเนาะ บริการดีมากๆเลยประทับใจพนักงานใช่
เสื้อผ้าหน้าผมสวยมาก
ทีมงานช่างแต่งหน้า ช่างทำผม costume สไตลิสต์ช่างแต่งหน้านี้ก็แบบ เอาทรงผมมาให้ดูเป็น reference ทำได้ทุกทรงค่ะ <laughs> ช่างภาพก็ entertain มากๆ <laughs> ใช่สไตลิสต์ก็ดูแลดีทุกอย่างเลยเนาะ
<laughs> ชอบ ชอบ มี
อืม
มีบอกท่าบอกรายละเอียดแทบจะทุกรูปเก็บรายละเอียดแม้แต่ชายกางเกง
อืมใช่
ชายกระโปรงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่แบบน่ารักน่ารักกันทุกคนเลยทีมงานหลงรักร้านนี้
ชอบชอบ <laughs>
<laughs> แต่คือแบบแต่งงานต้องต้องแต่งงานครั้งในชีวิตต้องต้องมาที่ไหนคะ
ฟินาเล่ครับ
อ๋อทีนี้เข้าใจหรือยัง เข้าใจแล้วใช่ปะ
<laughs> เข้าใจแล้วครับ
<laughs> คือแบบตอนแรกบอกเขาว่าเธอถ้าฉันแต่งงานต้องไปฟินาเล่เขาก็บอกทำไมที่ไหนก็มีร้านชุดแต่งงานชุดแต่งงานเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยพอเขามาเขาก็อืมฉันเข้าใจแล้วทำไมเธอต้องอยากมาที่นี่อะไรอย่างงี้
อืมทีแรกก็ไม่เข้าใจว่าครั้งเดียวในชีวิตคืออะไร
โอเคนะ <laughs> ครั้งเดียวในชีวิต
<laughs> ตอนนี้รู้แล้วครับ
โอเคค่ะก็ขอบคุณฟินาเล่นะคะขอบคุณทีมงานทุกคนจริงๆก็ประทับใจมากยังไงก็ รับรองว่าถ้ามีเพื่อนหรือยังไงก็คือบอกต่อแน่นอนค่ะเพราะว่าที่นี่ประทับใจทุกอย่างจริงๆต้องมาสัมผัส ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ